สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงมีควายงามครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับ ท้องพ่อเบิ่มพันล้านครับแต่เจ็ดแปดเดือนครับ เอกสารบ่มีให้ครับตัวนี้ครับ เสียครับเพิ่นหาบ่เห็นครับ ท้องอ่างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ควายลูกสามในท้องครับ แข้งขาใหญ่ครับ มื้อนี้ใส่ใหญ่ครับงวดนี้ครับ เปิดไว้ครับ สี่หมื่นแปดพัน ครับพี่น้องครับส่งฟรีร้อยโลครับ ใหญ่ครับควายตัวนี้ครับ อ่างใหญ่ครับ ลำโตยาวดีครับ จมูกสีดำครับ เขาสวยครับหนางามครับตัวนี้ครับ อู้ขาใหญ่ครับ ตัวนี้เพิ่นเคยเอาเข้าสนามประกวดครับ ได้รองแชมป์ครับแต่สมัยรุ่นฟันน้ำนมเพิ่นครับเพิ่นว่าครับ ควายเชื่องนิสัยดีครับตัวนี้ครับ ถ่ายใหญ่มุ่นดีครับ สี่หมื่นแปดพัน ครับพี่น้องครับทองกับพอเบิ่มพันล้านครับ ลูกสามค่าทองครับ เบิ่งบั้นท้ายครับ อู้แข้งขาใหญ่ดีครับ ตอนนี้ให้เพิ่นกินห้ำครับพี่น้องครับ เป็นแม่บอกได้สบายครับแม่นี่ครับแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายครับ สี่หมื่นแปดพัน ครับควายอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ใครอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ควายใส่ใหญ่ครับสูงร้อยสามสิบห้าครับแต่ว่าอ่างใหญ่ครับพี่น้องครับ อ่างใหญ่แห้งครับ กินห้ำใส่น้ำครับ อันนี้หดน้ำมันใส่เพิ่นครับบ่าวตึงหดน้ำใส่เพิ่นครับ จะน้อยสิพาเพิ่นไปเกียกตมครับพี่น้องครับไปนอนตมครับ กีบเล็บหนาดีครับ แข้งขาใหญ่ดีครับ สูงร้อยสามสิบห้าลูกสามในทองครับสมกระพอเบิ่มพันล้านครับ ควายสายเลียดดีครับตัวนี้ครับ เพราะว่าผู้นี้เพิ่นจับควายมีแต่ตัวเด็ดๆครับ สี่หมื่นแปดพัน ครับพี่น้องครับส่งฟรีร้อยโลครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับตัวนี้ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ กีบเล็บ โอ้กินห่ำครับพี่น้องครับกินห่ำ สีดำดีปานยังครับตัวนี้ครับ ถ่ายว่ามันสร้างครับถ่ายครับ จับได้บายได้ครับขี่ก็ได้ครับตัวนี้ครับ สนใจโทรมาครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์โทรพร้อมเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ กล้วยอ่างใหญ่ครับ เหมาะสำหรับเป็นแม่คอกแม่ลักได้ครับ เพิ่งได้ลูกสามตัวในท้องครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม